สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับพี่น้องขอรับชมช่องคนไทโคกาลจักรครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ นะครับของท่านเสี่ยพิสัยกาลจักรนะครับพี่น้อง ซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์นะครับที่พิกัดบ้านสงคอน หมู่ 5 ตำบลกุดชุมอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับผม นะครับมื้อนี้สิมีทางคณะกรรมการนะครับ ประเมิน นะฮะประกวดศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ของจังหวัดยโสธรนะครับผม นะฮะสีมาประเมินศูนย์เฮานี่แหละครับพี่น้อง นะครับโดยทางศูนย์เฮาก็ได้รับคัดเลือกจากทางเกษตรอำเภอกุดชุมนะครับ
ของดี
ที่ส่งเข้าประกวดนะครับผมนะฮะ ซึ่งมีทั้งหมดนะฮะในเขตจังหวัดยโสธรเนี่ยมีทั้งหมด9ศูนย์นะครับผมนะฮะซึ่งต้องรับการประเมินจาก คณะกรรมการภายในจังหวัดยโสธรนะครับ9ศูนย์นะฮะ ก็สิคัดเลือกมาเป็นลำดับที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับพี่น้อง ท่านเกษตรอำเภอกุดชุมและก็ท่านประมงอำเภอกุดชุมนะครับคอยต้อนรับนะครับคณะประกวด ประเมินนะครับพี่น้อง ทาง พิธีกรก็ กล่าวต้อนรับและก็แนะนำนะครับแนะนำสมาชิก เครือข่ายของเกษตรอินทรีย์ในเขตของอำเภอกุดชุมนะครับพี่น้อง นะครับ ท่านเกษตรอำเภอกุดชุมนะครับก็ กล่าวให้การต้อนรับ นะครับการดำเนินการ ทางด้านการเกษตรนะของศูนย์เฮานะครับพี่น้อง และก็ประมงอำเภอกุดชุมนะครับกล่าวต้อนรับนะฮะและการดำเนินการเกี่ยวกับ การประมงนะฮะ และก็แนะนำโตนะครับท่านพิสัยกาลจักรนะครับ ก็ กล่าวต้อนรับ นะครับคณะประกวด และก็ ขอบคุณนะฮะทางคณะกรรมการประกวดประเมินศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์นะครับพี่น้อง นะฮะ ก็กล่าวรายงานการดำเนินการ ของศูนย์ในการจัดการในพื้นที่8ไร่นะครับ นะฮะว่ามีการปลูกอีหยังแน่นะครับพี่น้อง แต่ก่อนพื้นที่นี้นะครับเป็นพื้นที่ แห้งแล้งนะครับพี่น้องครับเป็นพื้นที่แห้งแล้งนะครับเพิ่นปลูกปาล์มมาก่อนแล้วนะครับพี่น้อง บ่ได้ผลนะครับ เฮ็ดมานี่ประมาณ15ปีแล้วนะครับผม นะฮะ ก็ได้มีการจัดการแบบใหม่ขึ้นมานะครับ เฮ็ดเกษตรอินทรีย์มีการขุดคลองนะครับมีบ่อเลี้ยงปลา นะครับเลี้ยงไก่ในบ่อ เลี้ยงไก่ในบ่อปลานะครับพี่น้องครับนะเพื่อลดต้นทุน <laughs> นะครับเมื่อมูลของไก่นะฮะ ขี่ออกมาแล้วก็ปลากินเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็มีการใส่นะครับใส่สารปรับปรุงดินนะครับพี่น้องนะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนอีกแบบหนึ่ง ในการที่จะ ลดค่าใช้จ่ายนะครับพี่น้องครับ แล้วก็สามารถเอาไปให้สมาชิกหรือเครือข่ายเฮาใส่ อีกแนวทางหนึ่งต่อยอดอีกได้นะครับพี่น้องนะฮะ ก็มีนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมานะครับโดยใส่โดรนนะครับผมใส่โดรน ในการที่จะ ลดต้นทุนอีกแบบหนึ่งที่ การฉีดพ่นนะครับการฉีดพ่น พวกฮอร์โมนต่างๆเนาะพี่น้องเนาะการดูแล พืชผักนะครับ ภายในพื้นที่เฮานั่นแหละนะครับเป็นการลดต้นทุนในการลดการใส่พลังงานของคนนะครับพี่น้อง <laughs> นะฮะอันนี้คือการนำเสนอของท่านพิสัย กาลจักรนะครับที่นำเสนอให้กับท่าน คณะกรรมการประกวดประเมินนะครับศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์นะครับพี่น้องครับ ส่วนรายได้จากศูนย์นะครับก็ได้มาจากการ ผลผลิตทางการเกษตรนะครับ การจำหน่ายผลิตผลนะครับ เป็น ข้าวอินทรีย์นะครับพี่น้องครับเป็นข้าวปลูกข้าวอินทรีย์นะครับโดยเฮา มีการดำเองนะครับฟาดเองนวดเองนะครับพี่น้อง <laughs> นะฮะ แล้วก็เอามาบรรจุนะคัดแยกเองนะครับนะฮะคัดแยกเมล็ดคัดแยก ในหญ้าเองนะครับเอามาบรรจุกระสอบนะครับกระสอบละ25กิโลนะครับพี่น้องครับ มีทั้งข้าวปลูกข้าวเจ้าข้าวปลูกข้าวเหนียวนะครับพี่น้อง นะครับนี่คือเป็นรายได้ จากศูนย์เฮานะครับนะฮะเฮาก็สิมีโกดังเก็บนะฮะเก็บเมล็ดพันธุ์ให้กับเกษตรกรแล้วก็ให้กับสมาชิก แล้วก็ พี่น้องท่านใดที่ต้องการนะครับเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ นะฮะหรือว่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของ ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ของเฮานะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับผม นะฮะ ส่วนอนาคตข้างหน้านะครับเป้าหมายของศูนย์เฮาก็สิ เฮ็ดลักษณะเป็นโฮมสเตย์นะครับพี่น้อง นะครับเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเชิงการเกษตรนะครับ มีรถรางพุ่นละรับนักท่องเที่ยวมาจากพูนละนะครับจากปั๊มปตท.นะครับ แล้วก็มาทั้งสวนเฮานะครับ เฮาสิมีอยู่2สวนนะครับพี่น้องครับมีอยู่2สวน นะครับเฮาก็สิมีการจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากศูนย์แน่จากสมาชิกเครือข่ายแน่นะครับ มีการจัดทำบัญชีรายได้รายรับนะครับพี่น้อง นะฮะซึ่งนำเสนอให้กับคณะกรรมการประเมินประกวดศูนย์เรียนรู้ เกษตรอินทรีย์นะครับให้ทางเพิ่นได้ทราบได้รู้นะครับพี่น้องครับ นะฮะหลังจากที่ ท่านพิสัยนะครับผู้อำนวยการศูนย์ได้นำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะก็จะมีข้อซักถามจากคณะกรรมการ นะฮะ ก็มีการเพิ่มเติมให้กับสมาชิกเครือข่ายแน่นะครับพี่น้อง นะฮะก็สิพาพี่น้องย่างเลาะนะฮะพาคณะกรรมการย่างเลาะเบิ่งนะครับพื้นที่ นะฮะว่ามีอีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ครับหลังจากที่รับฟังการนำเสนอของท่านผู้อำนวยการศูนย์แล้วนะครับ คณะกรรมการ คณะประเมิน นะครับประกวด ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์กะรายงานโตนะครับ นะฮะซึ่งมีผู้แทน นะครับจากสำนักงาน เกษตรจังหวัดนะครับการบัญชีจังหวัดประมงจังหวัด นะครับพี่น้อง มีทั้งหมด6หน่วยงานนะครับซึ่งมาประเมินนำกันนะครับพี่น้องครับ นะฮะ หลังจาก แนะนำตัวเรียบร้อยแล้วก็นำเสนอนะครับนำเสนอให้คำแนะนำของศูนย์เฮานะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติในแต่ละหน่วยงานนะครับ นะฮะซึ่งมีหลายหน่วยงานที่รับผิดชอบ นะครับผม หลังจากที่นำเสนอแล้วก็ตอบข้อซักถามเรียบร้อยแล้วนะครับ กะสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งนะครับบาดนี้ครับ พาเพิ่นเลาะย่างเบิ่งสวนนะครับพี่น้อง ก็ใช้เวลาอยู่เดินเติบอยู่ครับเกี่ยวกับการนำเสนอการแนะนำโตหรือว่าการ แนะนำนะครับแนะนำการจัดการ การบริหารงานของศูนย์นะครับพี่น้อง ใช้เวลาอยู่โดนเติบอยู่นะครับผมก็เลยปิดเสียงไป <laughs> นะฮะเดี๋ยวจักหน่อยผมพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งนะครับศูนย์เฮานะครับ ครับที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้เป็น ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของ จากทางศูนย์และก็ สมาชิกเครือข่ายนะครับพี่น้อง เอามาแสดงโชว์นะครับเป็นของชำร่วยให้กับ คณะกรรมการประกวดนะครับ <laughs> นะครับพี่น้องครับมากมายนะครับมีบักเขียบมี บักนาวมีผักขานะครับ นะฮะ ท่าน ประมงอำเภอกะ กล่าวนะฮะ สรุปสุดท้ายนะพี่น้องเนาะนะครับ ตอนนี้ก็มีการมอบนะครับมอบสิ่งของที่ระลึกหรือว่าของชำร่วยเล็กๆน้อยๆให้กับคณะกรรมการประเมินนะครับพี่น้อง <laughs> นะฮะ ขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับที่มา ประกวดประเมินนะครับพี่น้องครับ ทาง ศูนย์เฮาก็ต้องขอบคุณท่านหลายๆนะครับ กสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิงนะครับอันนี้เป็นพืชสมุนไพรนะครับผม พาพี่น้องเลาะเบิงไตขัวไปแล้วครับผม นะฮะ ตาม พื้นที่นะครับพื้นที่ทั้งหมดจะมี8ไร่นะครับพี่น้องครับ นะฮะ พาเพิ่นย่างเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมีสมาชิกเครือข่าย มีคณะกรรมการ ตรวจประเมินนะครับไต่ขัวไปนะครับนี่ <laughs> นะฮะ คุยไปนำนะครับโสเลกันไปนำนะครับในบรรยากาศที่มืดครึ้มจักหน่อยเนาะมื้อนี้นะครับบ่แดดปานใดนะครับผม เมื่อเช้านี้ฝนตกนะครับพี่น้อง นะครับฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผมเด้อนะครับหมวดวุฒิหรือคนไทโคกนะครับ คลิปนี้ยาวนะครับผมเป็นชั่วโมงพุ่นละนะ <laughs> ก็เลย ใส่การบรรยายเอานะครับบ่ได้ เอาพากบ่ได้พากเสียงสดนะครับ ใส่การบรรยายเอานะครับผมบ่ปล่อยเสียงสดเพราะว่ายาวซะเหลือเกิน นะครับผม เลยเอาย่อๆมาสรุปมาในประมาณ16นาทีนะครับพี่น้อง ตอนนี้พาพี่น้องย่างเลาะนะครับพาคณะกรรมการเพิ่นย่างเลาะเบิ่งบริเวณพื้นที่เพิ่นนะครับ นะฮะก็จะมีต้นหมากต้นไม้หลากหลายนะครับ แต่ก่อนเป็นสวนปาล์มนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นอย่างนี้ <laughs> ฐานเรียนรู้นะครับ จุดที่1การเพาะเลี้ยงนะครับสัตว์น้ำนะครับผม นะฮะเพิ่นปล่อยปลาลงนี้แล้วครับพี่น้องครับเมื่อกิจกรรมหยังเพิ่นกะ สำหรับไทบ้านไทเมืองเฮ็ดกิจกรรมเอาบุญเอาศีลกะมาเอาปลาอยู่นี่แหละครับไปเลี้ยง พี่เลี้ยงน้องนะครับ เป็นบุญเป็นงานนะครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นการทำบุญนำกันนะครับผม คณะกรรมการเพิ่นกะ ชื่นชมนะครับในการจัดการการจัดสวน นะครับ ว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมนะครับพี่น้อง นะฮะ อันนี้เป็น ยังพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งนะครับ ทางท่าน พิสัยกับพาเลาะนะครับ พาคณะกรรมการเลาะแล้วก็ นำเสนอไปทีละจุดทีละจุดนะครับพี่น้อง นะครับให้เพิ่นได้เห็นเป็นรูปธรรม <laughs> อันนี้เป็นมะขามปลอมนะครับในโชว์มะขามปลอมนะฮะ <laughs> เบิ่งบรรยากาศทั่วไปนะครับ ตอนนี้ก็ บ่แดดนะครับพอดีเลยอากาศก็ได้นะครับผม เป็นบรรยากาศที่ อันนี้เป็นเหล่าไก่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเหล่าไก่ ที่ยื่นลงไปในสระน้ำนะครับ ที่เพิ่นนำเสนอแล้วล่ะว่าเป็นการลดต้นทุนนะครับ ก็ยังเลาะต่อนะครับเพิ่นสิมีการปลูกหญ้าแฝกทั้งซ้ายมือนะครับผม นะครับเพื่อป้องกันเป็นการป้องกัน ดินพังทลายนะครับ ก็จะมีบ่อหลายบ่อนะครับทั้งซ้ายมือ3บ่อ4บ่อพุ่นละนะครับเป็นบ่อน้ำบ่อเลี้ยงปลาน้ำนะครับผม เอาปลามาเลี้ยงปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ ในพื้นที่เพิ่น พี่น้องอยากได้อ้อยคั้นน้ำไปปลูกกะมาขอเพิ่นนะครับผม <laughs> อันนี้เป็น แคคตัสนะครับ เป็นการเพาะเลี้ยงเพาะชำแคคตัสนะครับ เป็นบอระเพ็ดนั่นแหละพี่น้องนะครับ ความสวยงามเป็น ไม้มงคลไม้ประดับไม้ฟอกอากาศนะครับพี่น้องเอาไปใส่ ในสำนักงานนะครับ สามารถที่เพิ่นเลี้ยงไว้นี่นะครับผม นะฮะแคคตัสสวยๆเลยนะครับ อันนี้เป็นศูนย์เพาะชำแคคตัสนะครับพี่น้อง <laughs> นะ รอบไปอย่างดี <laughs> ขอบคุณพี่น้องทุกๆกำลังใจกันแล้วกันนะครับที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผมในเด้อนะครับหมวดวุฒิและคนไทโคนะครับ เอาอ้อยคั้นน้ำไปเฮ็ดแนวนะครับ พี่แม่มันก็แบกเอานะฮะ <laughs> ในหลายต้นอยู่นะครับผม อ้อยคั้นน้ำลำใหญ่ๆนะครับ